กำลังใจดีอาต้อยเศรษฐา รักษามะเร็งปอด น้องมีบุญ หลานชายตัวน้อย ดูแลไม่ห่าง ต้องบอกว่ายิ่งโตยิ่งน่ารัก น่าเอ็นดูสุดๆ สำหรับน้องมีบุญ หลานชายตัวน้อย ของนักแสดงอาวุโสอาต้อยเศรษฐา ที่มีโมเมนต์น่ารักชวนอมยิ้มมาให้เห็นกันเสมอ อย่างล่าสุดคุณแม่คนเก่ง คุณแม่อีฟก็ได้เผยโมเมนต์อบอุ่นหัวใจ เมื่อหลานชายตัวน้อย ขอทำหน้าที่ดูแลคุณตาที่กำลังป่วย ที่บอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องหลงรักโดยอีฟได้โพสต์คลิปในขณะที่คุณพ่อต้อยเศรษฐาได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล เนื่องจากอาการของโรคมะเร็งปอด แม้จะต้องทำคีโมอย่างต่อเนื่อง แต่กำลังใจของอาต้อยก็เต็มร้อย เพราะในคลิปหลานชายตัวน้อย ขอรับหน้าที่บุรุษพยาบาลเข็นวีลแชร์ให้คุณตา และคอยดูแลไม่ห่าง โดยอีฟได้ระบุแคปชั่นคลิปนี้ไว้ว่า บุรุษพยาบาลน้อย ขยันมาก พยาบาลบอกตกใจ นึกว่ารถเลื่อนได้เอง ไม่เห็นคนเข็น คุณตาหายเร็วๆนะครับ มีบุญซ้อมไว้เข็นคุณตาเที่ยว ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามากดไลค์ชื่นชมความน่ารักของน้องมีบุญ พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับอาต้อยหายเร็วๆกันอย่างล้นหลาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ